สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Zercus Information รายการที่จะมาให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที และ Gaming Gear ครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงค่า Hz ของหน้าจอคอมพิวเตอร์ว่ามันคืออะไรและสำคัญอย่างไรสำหรับคนเล่นเกมครับ และท้ายคลิปนะครับจะไปสัมภาษณ์นักกีฬามืออาชีพว่าพวกเขานั้นใช้คอมพิวเตอร์แบบไหน และมีประสบการณ์การเล่นเกมเป็นอย่างไรครับ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นตัวอักษร เอช เอส หรือว่าที่เรียกว่า Hertz กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเพื่อนๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่า Hertz คืออะไร วันนี้นะครับผมจะมาคลายความสงสัยให้กับเพื่อนๆเองครับ เอช เอส หรือว่าเรียกว่าง่ายๆว่า Hertz นะครับมันคือหน่วยของค่า refresh rate ของจอภาพ ซึ่งเป็นคำที่บ่งบอกนะครับว่าจอภาพสามารถแสดงภาพนิ่งได้กี่ภาพต่อเฟรมภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับเมื่อค่า Hertz สูงครับภาพจะเคลื่อนไหวได้ไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองครับจอภาพคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปนั้นจะมีค่า refresh rate อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ Hz นะครับแต่จอภาพสำหรับเล่นเกมมีค่า refresh rate ที่สูงกว่านั้นอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบห้า Hz หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz หนึ่งร้อยสิบสี่ Hz หรืออาจสูงถึง สองร้อยสี่สิบ Hz เลยครับยิ่งตัวเลขสูงนะครับภาพการเคลื่อนไหวก็จะยิ่งลื่นไหลกว่าภาพในชีวิตจริงซะอีกนะครับจึงทำให้ความเร็วของการตอบสนองภาพเนี่ยดียิ่งกว่าจอภาพแบบธรรมดาครับด้วยค่า refresh rate ที่มีอัตราที่สูงนะครับจึงช่วยให้ผู้เล่นสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆของตัวละครในเกมได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเกมแนว First Person Shooter ที่ต้องการความไหลลื่นและความเร็วในการมองครับการมองเห็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับทำให้การหมุนฉากและการหมุนกล้องเนี่ยไหลลื่นมากยิ่งขึ้นการยิงปืนใส่ศัตรูได้อย่างรวดเร็วทันใจหรือจะเป็นเกมแนวแข่งรถที่เราเห็นฉากหลังวิ่งผ่านเราไปเร็วๆเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างไหลลื่นและคมชัดมากกว่านั่นเองครับส่วนเกมแนวอื่นๆนะครับที่จะเล่นบนจอปกติที่จะมีค่า refresh rate หกสิบ Hz ก็อาจจะเห็นความแตกต่างได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่เท่าเกมที่ต้องใช้การตอบสนองที่เร็วกว่าปกตินั่นเองตอนนี้นะครับเพื่อนๆคงจะเข้าใจได้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า Hz ของหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนั้นคืออะไรครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงจะมีคำถามขึ้นมาใหม่แล้วว่าตัวเลขระดับไหนนะครับถึงจะดีพอสำหรับเพื่อนๆผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าสำหรับคนเล่นเกมอย่างเราๆแล้วเนี่ยค่า refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เนี่ยเหมาะสมที่สุดครับมาผมจะมาบอกเหตุผลกันครับว่าทำไม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ถึงเหมาะสมที่สุด ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าค่า refresh rate ยิ่งสูงเนี่ยการเคลื่อนไหวมันจะไหลลื่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้เล่นที่จะอยากมีประสบการณ์ที่ดีและเพลิดเพลินไปกับการเล่นก็ควรจะมีจอคอมพิวเตอร์ที่มีค่า refresh rate ที่สูงนั่นเองครับซึ่งค่า refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ก็เพียงพอแล้วในการใช้งานไม่จำเป็นต้องมีค่า refresh rate ที่สูงกว่านี้นะมันจะเกินความจำเป็นครับซึ่งข้อดีของค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เนี่ยนั้นคือภาพที่แสดงผลออกมาได้ smooth ลื่นไหลดูสบายตาให้ frame rate ที่สูงและก็คงทนครับแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อจอที่มีค่า refresh rate ที่สูงแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง run ภาพนั้นออกมาให้ได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู RAM หรือว่ากราฟิกการ์ดนะครับจำเป็นที่ต้องดึงประสิทธิภาพของมันออกมาให้ได้สูงที่สุดสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไม่สามารถดึงคุณภาพของมันออกมาได้เท่ากับว่าเรามีจอแต่เราไม่มีภาพนั้นๆที่จะเอาขึ้นไปประมวลผลได้ในระดับนั้นเงินที่เราออกไปก็จะสูญเปล่านั่นเองครับ ต่อมาเรามาฟังคำสัมภาษณ์ของนักกีฬาสังกัด Zercus กันครับว่าพวกเขาใช้หน้าจอแบบไหนและประสบการณ์ในการเล่นเกมเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมรับซินจากทีม Zercus pubg นะครับ
สวัสดีครับ ผมเปรมจากทีม Zercus valorant นะครับ จอแต่ละ Hz นะครับ จะแตกต่างกันที่ค่า refresh rate นะครับ ยิ่งมีค่า refresh rate มากนะครับ มันก็จะแสดงผลได้ลื่นไหลมากขึ้น สบายตามากขึ้นครับ
จะเป็นเรื่องความเคลื่อนไหวของศัตรูครับ ยิ่งจอ Hz มากๆ ก็จะมีสิทธิ์ทำให้เราเห็นศัตรูก่อนคนที่จอ Hz น้อยๆครับ จอก็จะมี หกสิบ Hz ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ครับ สองร้อยสี่สิบ Hz ครับ
จอหลักๆนะครับ ขั้นต่ำเลยคือ หกสิบ Hz นะครับ ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ Hz ครับ เหมาะสำหรับเกมเมอร์ทั่วไป และถัดมาก็เป็น สองร้อยสี่สิบ Hz นะครับ เหมาะสำหรับนักแข่ง pro player ครับ
ส่วนตัวผมถ้าเลือกใช้ได้ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ Hz ครับ เพราะว่าจะทำให้เราได้เปรียบในการเล่นเกมครับ จะทำให้เราสามารถเห็นศัตรูก่อนคนอื่นครับ
ส่วนนักกีฬานะครับจะเลือกใช้จอที่มีอัตรา refresh rate ที่สูงๆนะครับ อย่างเช่น สองร้อยสี่สิบ Hz นะครับ หรือในงานแข่งอาจจะใช้ สามร้อยหกสิบ Hz นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับข้อมูลในวันนี้เพื่อนๆคนไหนใช้แบบไหนกันบ้างสามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยส่วนท่านใดที่ติดตามใน Facebook เนี่ยอย่าลืมกด Follow Page เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Zercus Esport ครับสำหรับวันนี้ครับ Zercus Information ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ